Mari-P Channel
ทุกคนคะทุกคนคะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านช่วยกดไลค์ให้กันหน่อยนะคะ เพราะการกดไลค์ของทุกคนจะทำให้คลิปของแพ็คนั้นแสดงผลดีขึ้นว่าทุกคนช่วยกดกันหน่อยนะฟังแล้วชอบใจกดกระทืบไลค์ให้มันปังๆ ถือซะว่าหนูอ้อนแล้วนะหนูขอ เรือนลวงรักตอนที่12บ้านนี้น่ากลัวตอนที่2ด้าสลุด ขอบคุณคุณสลุดนะคะเพราะคุณแท้ๆเลยยายน้ำถึงได้หลับกับเขาสักทียังไงพักที่นี่หลายคืนหน่อยนะคะให้ยายน้ำไหวแล้วจะให้ยายน้ำพาเที่ยวค่ะที่นี่กว้างมากเลยนะคะเที่ยวได้แบบจุใจเลยล่ะ ไม่เป็นไรครับผมยินดี เรื่องที่ต้องเจอมันอธิบายยากตัวผมเองกลับยังไม่เชื่อเลย จะให้คนอื่นเชื่อผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไง หน่อยหน่อยหน่อยเถอะน่าลูกเราเป็นผู้หญิงนะจะให้พาผู้ชายเที่ยวให้ดินพาเที่ยวก็แล้วกันไอ้คีก็ได้คงจะสนุกเลย คนเป็นพ่อท้วงขึ้นมาทันทีผมหันไปมองตัวเลือกที่พ่อของเธอเสนอ สองคนนี้ใช่ไหม สนุกพี่นะสิไม่ใช่สนุกเขา ผมคงต้องขอตัวนะครับผมทิ้งแม่มานานแล้วตอนนี้ท่านคงเป็นห่วงแล้ว ขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะครับ ผมขอตัวลาจากครอบครัวเธอเพราะผมมีเรื่องที่ต้องเผชิญเหมือนกัน แล้วนี่ก็เย็นมากแล้วป่านนี้แม่คงเป็นห่วงมาก ผมขับรถกลับมาที่รีสอร์ทเพื่อมาหาแม่ที่ผมทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เช้าต้องงอนแน่ๆเฮ้ยก็ผมเล่นหายไปทั้งวันไม่ได้โทรบอกไม่ได้ติดต่อ แล้วทิ้งท่านไว้ที่นี่ทั้งที่ผมสัญญาแล้วว่าจะพามาเที่ยวนี่แต่ผมดันหายบอกแค่ไปธุระ ผมมองแม่ที่นอนอยู่ที่เตียงบนเฉลียงตากลมของบ้านพัก ผมเดินมาเงียบๆก็จะกอดสาวสวยจากทางด้านหลัง กะว่าให้คนที่ถูกกอดตกใจเล่นๆ กลับมาแล้วครับแม่ ไปไหนมาไหนบอกว่าจะพาแม่เที่ยวไงหายหัวไปเลยโอ้ยงอนจริงด้วย อย่างงอนเลยนะครับไปหาไกด์พาเราเที่ยวมาสัญญาว่าจะพาเที่ยวจริงๆดีกับเธอหน่อยนะครับ น้อยนี่ทิ้งแม่ไปหาหญิงอย่างนั้นเหรอเราน่ะ ใช่ผู้หญิงคนที่น้องเดียบอกว่าลูกเอาเข้าบ้านไหม ถ้าใช่แม่ไม่เอาหรอกนะผู้หญิงดีๆที่ไหนยังนอนบ้านผู้ชายตั้งหลายคืน บ้านพ่อแม่เขาไม่มีหรือไงมานอนบ้านผู้ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดียรายงานแม่ผมทุกอย่างเลยเหรอไม่รู้ว่าเดียไปเล่าอะไรให้แม่ผมฟังบ้างจะพูดยังไงดี แม่ต้องเจอเธอก่อนเธอน่ารักกว่าที่แม่คิดถึงเธอมาค้างกับผมแต่เราไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะแม่เธอวางตัวดีมากผมรับรองว่าแม่ต้องชอบแน่ ผมพยายามจะอธิบายแม่ฟังพอเจอพ่อของเธอแล้วยังต้องมาเจอแม่ตัวเองอีกเฮ้ยสรุตไปทำอะไรมานะสรุตทำไมถึงได้ <sighs> ช่างเถอะ แม่มีหนูเดียแล้วไม่ต้องมาเปลี่ยนใจแม่หรอกนะ น้องเดียไม่ดีตรงไหน ธุรกิจของครอบครัวเธอก็ใหญ่โต สวยมีเสน่ห์หนุ่มๆที่ไหนก็อยากจะได้มีแต่แกนี่แหละที่ตาต่ำไปเอาลูกชาวเขาชาวดอยเฮ้ยไม่เอาอะแม่ไม่โอเค ไม่ดีตรงที่ผมไม่ชอบไงเฮ้ยแม่ทำไมถึงไม่เข้าใจนะ ขนาดผมกับเธอไม่ได้เป็นอะไรกันผมเห็นเธอหมดทุกอย่างแล้วแบบนี้เธออาจจะช่ำชองมากกว่าผมด้วยซ้ำ พูดแบบนี้ลูกสาวของฉันเสียใจแย่เลยนะคะ เสียงที่คุ้นหูทำให้ผมตกใจถึงขั้นกับ ต้องหันไปมอง ตายเลยได้ยินที่แม่ผมพูดทุกคำแน่ๆหนทางยิ่งลิบหลีมากเข้าไปอีก ขอโทษนะคะที่แอบฟัง ฉันไม่เห็นว่าลูกสาวของฉันจะด้อยกว่าตรงไหน เราเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดของเขาลูกนี้ไร่รีสอร์ทแล้วยังมีเขาอีกลูกที่มีรีสอร์ทบ่อน้ำร้อนที่ใหญ่ที่สุด ไนท์คลับอีกเป็นพืชทุกอย่างที่เรามีเป็นสินทรัพย์ไม่ใช่เงินหมุนเวียนที่รอเก็บเกี่ยวปลายปี เราไม่มีหุ้นส่วนที่ต้องปันผล ทุกอย่างที่ทำได้เป็นของเรา ฉันหวังว่าจะพิจารณาด้วย ลูกสาวฉันไม่ใช่ชาวเขาชาวดอยธรรมดานะคะโอ้ยแม่ผมเงียบไปเลย แม่ เธอเป็นหลานของพี่ตะวันหุ้นส่วนของเราแม่ ผมเจอกับเธอเพราะพี่ตะวันแนะนำมาไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่แม่คิดแม่ฟังน้องเดียมากไปผมกระซิบบอกแม่ที่ตอนนี้หน้าเปลี่ยนสีเพราะดันไปว่าลูกสาวเขาซะดังเลย แม่จะไปรู้ไหมต้องรีบไปขอโทษแล้วล่ะหวังว่าเขาจะไม่โกรธเรามากนะ ผมกับแม่เดินลงจากเฉลียงของบ้านมาหาคุณฟ้าใส อุ๊ยตายแล้วขอโทษด้วยนะคะดิฉันอาจจะตัดสินไปก่อนเพราะลูกชายฉันคบผู้หญิงแต่ละคนไม่ได้สับปะรดเลยล่ะค่ะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ แล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าคะมาหาเราถึงที่นี่เลย ไม่เป็นไรค่ะ แต่แค่จะบอกว่าพรุ่งนี้จะให้ลูกสาวของฉัน พาเที่ยวนะคะ คุณลองไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนของเราค่าที่พักตลอดทริปนี้ของคุณ เราจะคืนให้ทั้งหมดให้ทางเราได้ดูแลนะคะเพราะถ้าไม่มีลูกชายคุณวันนี้พวกเราก็แย่ ถือว่าเป็นการตอบแทนค่ะ คือลูกชายฉันเนี่ยนะคะช่วยคุณ <laughs> ใช่ค่ะช่วยไว้ได้เยอะเลยล่ะค่ะ ชอบสปาไหมคะให้ฉันแนะนำดีกว่าค่ะบอกเลยว่านวดดีมาก แล้วแม่ของผมก็ตามคุณฟ้าใสไปดูสปาปล่อยให้แม่ๆคุยกันก็แล้วกันตื่นมาตั้งแต่เช้าทำนู่นทำนี่ทั้งวัน <laughs> ผมก็ควรจะพักบ้าง พี่รุธคะพี่รุธคะช่วยด้วยค่ะมันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ในบ้านนะคะ เสียงของเดียเรียกผมในขณะที่ผมกำลังจะเข้าบ้านพัก ผมเลยต้องเดินไปหาเธอก่อน เธอมีท่าทีตกใจและตื่นตระหนก แต่การกระทำที่ผ่านมาของเธอมันทำให้ผมไม่ค่อยจะไว้ใจ จะเข้าบ้านของเธอผมก็ระแวง ผมระแวงเธอมากกว่าตัวอะไรในบ้านนี้อีก ผมเดินเข้าไปในบ้านของเธอตามจุดที่เธอบอกว่าเจอตัวแปลกๆ เผื่อถ้ามันเป็นงูหรืออะไรที่เป็นอันตรายจะได้บอกทางรีสอร์ท เพราะที่นี่ติดป่าใกล้ธรรมชาติอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เสียงปิดประตูทำให้ผมต้องหันไปมอง เพราะมันเป็นระบบคีย์การ์ด คนข้างนอกไม่สามารถเปิดเข้ามาได้อยู่แล้ว โอ้ยโดนแล้วไงไอ้รุด ขนาดมากับแม่ผมเธอยังไม่เว้นเลย เดียวเดินเข้ามาหาผมช้าๆ แอร์มันจะออกนะคะ พี่รุธจะกลัวอะไรเดียขนาดนั้นคะ อ่อนจังเลยนะ ตอนแรกนึกว่าเสือที่แท้ก็แมว ไหนลองอ้อนสิคะ ให้เหมือนแมว ถ้าทำน่ารัก ฉันจะยอมปล่อยให้ออกไป เดียพยายามพูดดูถูกแล้วก็จี้ได้ถูกจุดด้วย ยังผมไม่ใช่แมวสักหน่อย ดูถูกกันมากไปแล้ว ผมกระชากแขนเล็กๆของเธอเข้ากับกำแพงก่อนจะซุกไซเข้าซอกคอของเธอ มือใหญ่ลูบไล้ไปตามร่างกายของหญิงสาวตรงหน้า ทำได้แค่นี้เองเหรอคะ แมวน้อยของเดีย คำท้าทายของเธอนั้นทำให้ผมตะปบมือใหญ่เข้ากับหน้าอกของเธอ หน้าอกนุ่มที่ล้นมือมันทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้เธอโนบรา บีบแรงอีกนิดสิคะพี่รุธ ผู้ชายที่มีเนื้อหนังมังสาไหนเลยจะทนทานร่างกายของอิสตรี ผมสอดมือเข้าใต้เสื้อที่ใส่เพื่อสัมผัสกับหน้าอกของเธอโดยไร้อาภรณ์กัน แต่แวบหนึ่งในหัวมันดันมีหน้าของยายมนุษย์ดาวอังคารลอยขึ้นมา มันทำให้ผมนั้นต้องหยุดทันที ผมมองหญิงสาวเบื้องหน้า ที่ตอนนี้กำลังทำหน้าเคิ้มไปกับรถสวาที่ผมเพิ่งจะมอบให้ และลมหายใจหนักๆมันบอกว่าเธอก็ชอบมัน หยุดทำไมล่ะคะ ง่ายไปไหมเธอเนี่ย พอแค่นี้แหละ เธอสู้ผู้หญิงในใจของฉันไม่ได้หรอกนะ ผมดันตัวออกห่างจากผู้หญิงตรงหน้า ยี่จืดนั้นมีอะไรดีคะ ไม่มีอะไรสู้เดียได้สักอย่าง เขาไม่ง่ายไง ผมกระซิบเบาๆที่ข้างหูของเธอก่อนจะทิ้งเธอเอาไว้ตรงนั้น แล้วเดินออกจากบ้านพักของเธอมาเลย พอพ้นประตูภาพบางอย่างมันก็แล่นเข้ามาในหัว จนผมต้องปวดหัวจี๊ดเซไปกระแทกกับกำแพง อดีต พ่อก้าก็รู้ว่าฉันพึงใจในพ่อก้ามานานแล้ว ไม่เคยมองพ่อก้าเช่นบ่าว หรือต่ำต้อยแต่อย่างใด หญิงสาวในชุดกี่เพ้าสีแดงกอดรัดชายหนุ่มจากทางด้านหลัง คุณหยกเป็นเมียคุณพระ กรุณาสำรวมด้วย ก้าแกะแขนเล็กๆของหญิงสาวออก ทำไมล่ะจ๊ะ ฉันไม่พูด พอกล้าไม่พูด ไม่มีใครรู้ หรือจริงๆแล้ว พอกล้าหาได้พอใจในอิสตรี หยกยังคงอบรัดและหวังจะเผด็จศึกพ่อกล้าให้ได้ ใช้เต้าอวบแนบหลัง ให้ความนุ่มนิ่มของมันทำให้ชายหนุ่มได้สนใจ แต่นอกจากชายหนุ่มจะไม่สนใจแล้ว ยังหันมาดันตัวเธอออกอีกด้วย พ่อเถอะขอรับ ก็ผมกำหนัดก็ไปลงน้ำชาได้ ผู้หญิงในโรงน้ำชาก็ผมยังต้องใช้เงินซื้อ แต่ผู้หญิงที่ได้เปล่าๆมันยิ่งกว่าอีกนะครับ กินไม่ลงนะครับ พอสิ้นเสียงพ่อกล้าก็เดินทิ้งแม่หยก แล้วก็เข้าเรือนใหญ่ไปในทันที พอภาพดับไป อาการปวดหัวแป๊บก็หายไปด้วย เอาอีกแล้วเห็นภาพนี้ทั้งที่ตัวเองไม่ต้องฝันเลย แค่ฝันและเห็นหน้ายายหนูอุ่นทุกคืนก็แย่แล้ว นี่ยังมีผู้หญิงอีกคนหยกงั้นเหรอ สรุปยายนี่ตามหลอกหลอนผมตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วเหรอเนี่ย แต่กล้าเนี่ยปากจัดใช้ได้เลยฮะ ผู้หญิงที่ไหนฟังมีช็อกตายกันไปข้าง อีกด้าน ทำอะไรเป็นเด็กๆ พี่ชายคนโตของบ้านสะบัดขึ้น มึงไม่อยากรู้เหรอว่ามันกับสาวสะบึ้มนั่นได้กันไหม เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว นั่นไงนั่นไง อัคคีมองผ่านกล้องสองทางไกลก่อนจะหันไปพูดกับปัตภีผู้เป็นพี่ชาย เฮ้ย เข้าไปไม่ถึง15 นาทีเลย ถ้าได้ก็ต้องเร็วมากๆ และเอาแบบไม่เล้าเลย ไม่ได้หรอกไวไป ขนาดฉันน่ะงานรีบยังต้อง45 นาทีเลยนะ ทุย ไอ้วามาทำเป็นคุย เก็บจูเล็กๆไว้เยี่ยวปะ กูให้มาดูไอ้จืดเสือกมาอวดเดี๋ยวกูตบคว่ำเลย ด่าอะไรฉันไม่เคืองนะ บอกจูเล็กเนี่ยเคืองบอกเลย อีกนิดก็แขนเด็กแล้วนะจะบอกให้ วายุโอดครวญ ดูก็รู้ว่าน้องเราชอบมันแน่ แล้วแม่ก็เห็นดีเห็นงาม แม่บอกว่าพรุ่งนี้จะให้ยายน้ำพาไปบ่อน้ำร้อน แกจะเอายังไงวะ ไม่เห็นจะยากเลย ก็ทำให้มันได้กับแม่ทรงโตนั่นก็จบ แค่นี้น้องของเราก็อกหักดังเปาะแล้ว วินวินกันทุกฝ่ายไม่ดีตรงไหนอะแต่นมโคตรใหญ่เลยอยากได้สักครั้งฮะ วายุพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม เฮ้ยส่งต่อมาให้กูด้วยก็ดีนะ โคตรอึมเลยพิมพ์นิยมเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย ใหญ่ๆแบบเนี้ยกูจะบีบให้ฟีบเลย น้องเรามันจะเสียใจนะ ก็ดีกว่าเสียตัวแล้วให้ถูกทิ้งไม่ไว้ดิน ใครทำน้องกูกูฟันไม่เลี้ยง อาคีพูดด้วยสีหน้าดุดันและจริงจัง แล้วถ้าเป็นผู้ชายล่ะเฮีย วายุชงคำถามให้พี่ชาย กูจะเอามีดฟันมัน แล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะเฮีย กูจะเอาอย่างอื่นฟันมัน เอาให้ร้องขอชีวิตกันไปข้าง แล้วโยนให้ลูกน้องกินต่อ ฮ่า สายตาเจ้าเล่ห์ของอาคีหันมาหาคนเป็นน้องชาย ไอ้พวกบ้ากาม ฉันไปละเสียเวลาชีวิตฉัน ฉันจะไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นเองถึงข้อตกลง พอพูดจบปัตภีก็ออกจากพุ่มไม้เพื่อกลับไปที่ล็อบบี้ของโรงแรม เฮ้ย พักนี้ไม่ได้ฟันหญิงบ้างปะวะ เหวี่ยงชิบหาย กูเป็นผู้ชาย กูบ้ากามกูผิดตรงไหนอะกูไม่ฟันหญิงสิเนี่ยน่ากลัว สาวๆเสียใจตายห่า ใครก็อยากเป็นผู้หญิงของอาคีทั้งนั้นน่ะ <sighs> มีอยู่สองอย่าง ไม่เกย์ก็กำลังมีของเล่นใหม่ที่ทำให้ตื่นเต้นอยู่ วายุยิ้มเยาะพร้อมกับตอบคนเป็นพี่ชาย นั่นสินะ อะไรที่ทำให้พระอิฐพระปูนตื่นเต้นได้วะ กูบอกเลยตอนมันไปเที่ยวนะไอ้ดินน่ะแม่งโคตรโรคจิต อารมณ์แบบชอบเป็นผู้กระทำอะอะไรอะซาดิสเหรอเฮีย กูเนี่ยน้องๆไปเลย เห็นแม่งเงียบๆพอตอนเมานี่คนละคนเลยนะ การสอดแนมตอนนี้มันคงไม่สนุกเท่ากับการได้เผาพี่ชายของตัวเองซะแล้ว เพราะคุณชายที่สมบูรณ์แบบอย่างปัตตภีดันมีด้านมืดให้เผามากมายเหลือเกิน อีกด้าน ขอโทษครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ รบกวนเชิญทางนี้หน่อย ปัตตภีเดินเข้าไปทักทายหญิงสาวทรงโตอย่างสุภาพ ก่อนจะเชิญเธอมานั่งที่ห้องทำงานที่มีเขาและเธอ ผู้หญิงสาวนั่งลงที่เก้าอี้ตรงหน้าโต๊ะทำงาน ก่อนจะนั่งไขว่ห้างโชว์ขาอ่อนขาวๆ ต้องการอะไรคะ หรือจะจีบคะ ขอโทษด้วยนะครับ ผมเลือก แต่ที่จะคุยกับคุณตอนนี้คือผมจะมาเสนอ ข้อเสนอที่ทำให้เรามีผลประโยชน์ร่วมกัน ผมไม่ต้องการให้คุณสรุตใกล้ชิดกับน้องสาวผม ถ้าคุณตกลง เราจะวินวินกันทั้งคู่ ปัตตภีมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย เพราะสำหรับเขาแล้วผู้หญิงแบบเธอไม่ได้อยู่ในสายตาอยู่แล้ว ปากร้ายจังเลยนะคะ แล้วฉันต้องทำอะไรล่ะ พรุ่งนี้วายุน้องชายของผมนั้นจะบอกเอง ผมควรจะเรียกคุณว่าอะไร สีหน้าของเขายังคงราบเรียบ แม้สาวสวยตรงหน้าจะส่งสายตาให้เขามากแค่ไหนก็ตาม เดียค่ะ ดีเหมือนกันนะคะ วินวินกันทั้งคู่ เดียยิ้มขึ้นมาที่มุมปากเพราะเธอมีแต่ได้กับได้ ไม่ได้มีเสียอะไรเลย สาวสวยยอมรับข้อตกลง เพราะข้อตกลงนี้ที่เธอไม่มีอะไรจะต้องเสียเลย อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณทำอะไรน้องสาวผม ที่นี่เรามีผู้ชายเป็นร้อย ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะตายจับใจ แต่ไม่ได้ตาย ประโยคของปัตตภีแม้จะราบเรียบ แต่มันยิ่งทำให้มั่นใจว่าเขาเอาจริงแน่ๆ โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิคะจะไปรีสอร์ทของพี่วาแล้ว แล้วแบบนี้พี่วามีแผนจะทำอะไร จะทำอะไรกับคุณสรุตกันนะ พี่รุธของเราจะหนีรอดจากพ่อสิงห์และลูกสิงห์ได้หรือไม่ คุณผู้ฟัง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่สรุตด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เม Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ